หวัดดีสกาย วันนี้ผมจะได้ไปไหนเหรอ เปล่า ฉันเป็นหลานสาวเขาชื่อสกาย เจษลาพักร้อนน่ะ พักตรงบัวนอสไอเลส
누가 바구니를 찾는데 도움이 될까? 아, 그렇지! 준비! 히오가 좋겠어. 딸기, 보리, 슈퍼윙스, 히오가 좋겠어. 딸기, 보리다.
เฮ้ย ยาลบความทรงจำ
ใช่
มีจริงเหรอ
มันมีจริงครับ
โดเรมอนนายเอามาให้เราแล้ว
เดี๋ยวเราดู
ใช้ได้สำหรับทุกคน
เฉพาะ
ในระหว่างนี้ ใครสั่ง KFC ไว้ท้องเรานี่ เอามาฝากไว้ที่เลขาก่อนนะเพราะ ท่านพิธี
ร้านก๋วยเตี๋ยว
รอเล่นค่ะ เอาเหมือนเดิมนมเย็นหวานน้อย
ได้เลยจ้า
พี่ส่วนของผมนะ ผมอยากกินอะไรเค็มๆอ่ะช่วงเนี้ย ผมขอน้ำทะเลปั่นแก้วหนึ่ง
ไม่นี่โอ้โหน้ำทะเลปั่นไม่กินเกลือไปเลยเหรอลูก
ผมเอาโอวัลตินเย็นครับ
โอวัลตินเย็นนมเย็นหวานน้อย
นี่พี่หยวนรู้ไหมว่าเจ้าซับอ่ะเขาไม่รู้
เอาผมจะบอกว่าใครอยากกินอะไรอ่ะสั่งมาเลย เฮ้ยว้าไอ้เหี้ยอยู่พวกชานานี่
ร้านคือยังไม่มีสโลแกนนี่
ใช่ร้านยังไม่มีเลย
งั้นพวกเราช่วยตั้งให้ไหมเฮีย
อุ้ยจริงหรือเปล่าดีเลยนะ
อุดหนุนเอ้า
ตกใจหมดเลยว่าพวกลือนี่อยู่ดีๆก็มาคงหรือผีวะเนี่ยฮะ ไงนะ หรือว่าลุยเลยนะ มันเป็นข้าวผักไก่จากร้านลุงเยี่ยมจากภูเขาเหลียงซังเลยนะเว้ยดู
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้เลี้ยว
ไม่ต้องเลี้ยวเอามาแน่
กินด้วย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 
เฮ้ยเล็กๆรู้ไหมว่าเนี่ยข้าวผักไก่จากร้านลงเตรียมที่ภูเขาเหลียงซังสุกของอากงอัวนะไม่ธรรมดานะลองกินดูนะ กินหนึ่งคำนี่นะ อร่อยยันชักหน้าเลย เป็นไง สูตรพิเศษเลยนะเว้ยจากรังของโรงเตรียม